สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะวันนี้ก็ มาถมดินนะครับ อ่ะเข้าเจ้ากำลังเคลียร์พื้นที่ ถมที่ยกบ้านใหม่ครับ ปีหน้าพุ่นละจังสิยกนะครับ ปีนี้ถมไว้ซะก่อน เคลียร์พื้นที่ก็ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ อยู่กับโคมาซื้อครับ พี ซี สองร้อย โชเฟอร์พักจัดให้คือเก่า ทีมงาน เสียเล็กครับ ทรัพย์สถิต เดี๋ยวย้ายเสากันพี่น้อง ต้นใดมันใส่ได้ก็ เอาไว้ถ้าใส่เฮ็ดเถียงให้เถียงหน้าได้นะครับมีเสาต่อ ทีมงานเฮาแลนสี่ขั้นครับมื้อนี้ คุณปู่ยังแรง รถดังในอดีตการ เคยดังเคยรอ อ่า เคยแรง เดี๋ยวนี้ก็ยัง แรงคือเก่าพี่น้อง พี ซี สองร้อยรุ่นห้า อ่า เคลียร์พื้นที่แล้วจังสิได้ออกไป บ่อดินนะครับเคลียร์พื้นที่จุดที่เฮาสิ ลงดินหรือว่าเทดินซะก่อน ช่วงนี้ก็สามโมงนะครับสามโมงเช้า เมียนเสาเมียนเสาพี่น้อง น่าจะหลายรถอยู่มั้ง เบิ่งพื้นที่แล้ว อ่ะเดี๋ยวพ่อหน้ากันหน้างานพุ่นละพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> แจกครับสสมาแจกเงินพี่น้องโอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่บ่น้ำตาซื้อครับบ่น้ำตาซื้อครับ
บัว อ๋อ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 
นี่ครับผม มาย่างมาเดี๋ยวที่บ้านหนูมาน้ำเพราะว่าเป็นบ้า
เออ เออช่องแปดช่องเก้าช่องสิบ
ต้องคลอด
ช่องคลอดก็มีโอ้ย อ่ะกินข้าวก่อนพี่น้องจังสิลุย งานต่อนะครับ
กินเสียใบสามมื้อนี่
ไปครับออกหน้างานครับ เดี๋ยวย้ายรถแมคโครออกไปหน้างานพุ่นละ
วันนี้ไม่ต้องเอาที่กับลูก
โอ้ ขึ้นยากครับ ที่ก็แคบนะครับ ล้อนำบ่ดีเท่าไรครับ เปียงแห้งก็บ่ได้ย่านโซ่ตกนะครับ อ่ะแล่นหาคันครับมื้อนี้รถดำ ที่แรกว่าสี่ มาเพิ่มอีกหนึ่งครับ คนดังครับ เสียต้นอีสานมักจก อ่า เสียต้น YouTube นะมื้อนี้ก็มา แล่นร่วมคือเก่าพี่น้อง อ่า แล่นนำกันหาคันเลยมื้อนี้ เดี๋ยวออกไปบ่อดินพี่น้องอ่ารถกำลังย้ายรถแมคโครออกมาที่แรกก็ไปเคลียร์พื้นที่เพิ่นรื้อบ้านออกถม อ่าสิเฮ็ดใหม่นะครับ ในนอทาง โอ้ <laughs> โอ้มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ละ แต่ว่าเพิ่นสิขุดเอาหม่องใด เพิ่นสิเอาให้เทิงหรือให้ล่าง อีสานมักจุก โอ้เสียต้นครับ อ่ะรถ แล่นนำกันหาคันพี่น้องมื้อนี้รถดำ อ่ะพอกันคือเก่าพี่น้องทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ บ่ท่านรู้จักผมก็ได้ว่างานหลายเที่ยวบ่ น่าจะประมาณสองร้อยนะครับ ฟังเข้าเข้า รถ ดำก็มาแต่ เสลภูมิครับสองคัน นะครับ ทีมงานเสียหน่อย <laughs> ยังละคือเป็นขาพับ <laughs> ขาบันไดพับ โอ้ลมแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาให้ที่ใดบุที่สองหรือที่สามผลบุที่สองนะครับ หนึ่งสองนะครับไฮลางนะ อืม โอ้ อะ ประเดิมเที่ยวแรกครับเสียต้น โอ้ โห ไปลงไปเอาให้ไดนอโอ้ยให้ผุนบ่ นะสี่คัน ไปแล้วครับ ผมเดียวขั้น สุดท้ายหมู่ดอกผม โอ้ลงไปพุ่นละพี่น้องพุ่นรถแมคโครยางลงไปพุ่นละ เรียนประมาณโลกว่าๆนะครับ อ่ะตกลงน่าจะลอกเอา ให้นี่แหละครับ เพิ่นมาบอกแล้วน่าจะลอกสนทางรถแมคโครอยู่นะครับ ลอกกลับขึ้นมาทางหลังเฮาพี่ละขึ้นไปหาข้างบน นะครับ ประเดิมก้อนหมูครับเสียต้น YouTube ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ ถมทีพี่น้องมื้อนี้ถมที ถมทีปลูกเฮือนนะครับ เนื้อที่ก็จะประมาณไร่หนึ่งไร่นี่แหละมองที่เพิ่นถมม้างเฮือน หลังเก่าออกนะครับ มันต่ำ แล้วสิถมให้มันสูงขึ้น อยู่กับทีมงานเสียเล็กครับทรัพย์สถิต รถดำแลน นำกันหาขั้นครับวันนี้ ประเดิมเที่ยวแรก ล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้า สายวีดสายวีด เทอร์โบ ลมอยากแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่กันลมกับบอมี เสียงอาจจะรบกวนบ้างนะครับลมแห้ง เอา โอ้ ดิน ออกดิน ท่มนะครับดินอยากออกดำๆ สีสีเม็ดบักขาม ถือว่าสวยครับ ไปแล้ว รถแรงประเดิม เอาเสียน้อยครับรถดั้มซิ่งเมืองไพร รถโซนอำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ คลิปนี้น่าจะยาวแน่พี่น้อง ผมก็น่าจะได้ถ่ายแค่คลิปเดียวนี่แหละ พอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ รับชมนะครับติดตามทีมงานเสี่ยเล็ก ทรัพย์สถิต ไป โชคโชคมันมัน ต้อนรับปีใหม่ทีมงานเฮา อ่ะสำหรับ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องผู้เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งลำลำรวยๆ โชคโชคมันมันตลอดปีตลอดไปพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ผู้บ่าวแจ็ค สมอครับ ร้อยเจ็ดห้า เอาคิวสุดท้ายดอกผม ยักษ์เขียว โอ้เห็นสูงเท่าไรแห้งลมแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย สองข้างทางสองข้างฟังเป็นป้าอ้อยนะครับ เริ่มเป็นดอกกันแล้วอ้อยก็ได้ ส่วนสิเขามาตัด โซนทางหนองพอกครับมื้อนี้ พิกัดทางหนองพอก อันเพื่อหนองพอกพี่ละ ก็ถือว่ามาไกลบ้านเจ้าของอยู่ดอกมื้อนี้ โอ้จัดเต็มเต็มเลย ว่ามันงานเหมาเว้ย งานเหมางานเหมา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบซ้ำนี้สักก่อนพี่น้อง ปิดท้ายด้วยล็อกเอ้ยเมกา ทีมงานรถดั้มซิ่งเมืองไพร มันนี้ก็มาแลนรวมอีก เป็นสองขั้นนะครับที่มาแต่อำเภอเส กับเสียหน่อย ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนตลอดปีตลอดไปพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว อีกคิวเฮาบาทนี่